ดีใจกับพี่มายด้วยที่เล็มผมแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้ได้ตัดสักทีเนาะ
ครับ ได้ตัดสักที
มันอยู่มันอยู่กับเรานานไหม
ก่อนก่อนเข้ารางวัลก่อนเอาเรื่องผมก่อน
อยู่กับเราไว้ก็หกเจ็ดเดือนไม่ได้ไม่ได้ตัดผมเลยครับประมาณเจ็ด
อืม
พี่มายรู้สึกไงว่ามันเป็นประเด็นแห่งชาติที่รู้สึกว่าเมื่อไหร่
เดือน
เมื่อไหร่หรือสักที
ก็รู้สึกเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคนถามแล้ว แต่เมื่อเช้าก็มีถาม
เออ
เออ
ตะกี้ก็มีถาม มีคน
เออ
เออ
ห่วงใยทรงผมผมเยอะมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ
เออ
เออ
ในในในช่วงเวลานี้ครับ
เออ
อะไรที่มันรู้สึกว่า ไม่ตัดสักที
มันมันเหมือนความรักอะครับทรงผมบางทีเราอยู่กับเขามาพักหนึ่งแล้วจะให้เราตัดเลยอะมันต้องทำใจนิดนึง
อาวรเหรอ
ใช่อาวร
อาวรนางเหรอ
ใช่อาวรนิดนึง
กี่เซน ที่หายไป
ก็ประมาณนี้แต่ว่ามันก็เปลี่ยนทรงไงฮะจากที่ผมยาวกำลังดัดผมสวยๆมันกลายเป็นผมที่
โอ้ เออ ใช่
เออเป็นสิงโตเหรอ
สั้นลงมา ใช่สิงโต
เอออันนี้มันยาวต่อจากในซีรีส์เลยไหมหรือไง
พี่ถามกระแทกใจผมเหมือนกันนะวันนี้
ไม่ก็พี่มายบอกว่าผมยาวแล้วมันดูไม่เป็นทรงไง
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือมันต่อจากซีรีส์เลยไหมหรือว่าเป็นเรื่อง
คือจริงๆตอนซีรีส์คือ เราพยายามไว้เรื่อยๆเพราะว่ามันมันเป็นฟอร์มผมยาวที่ต่อต่อเขาเรียกว่าต่อกิฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท้ายเรื่องเลยอ่ะตอนที่ไปถ่ายที่ฝรั่งเศสถ้าได้ดูตอนนั้นคือผมจริงแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออ
แล้วหลังจากนั้นอีกนิดนึงมันก็ยาวที่มันม้วนแล้วสวย
อืม อืมระหว่างเสียงรอบข้างกับเสียงในหัวเรา เราฟังอันไหนมากกัน
อ้าวก็เสียงในหัวสิ
มันบอกว่าอะไร
ทำไมทำไม
มันบอกอย่าเพิ่งตัดเลยอย่าเพิ่งตัดเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเราที่ไว้ยาวขนาดเนี้ย
ไม่ครับครั้งแรกจริงๆไว้ยาวถึงสะดือเพื่อเพื่อบริจาคให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งผมเคยไว้ช่วงยี่สิบห้าถึงยี่สิบ
โอ้
เก้า สามสิบอะไรเงี้ยประมาณห้าหกปีที่ไว้ถึงสะดือแล้วก็ตัดออกเพื่อเล่น
เออ เออ
KinnPorsche The Series
อืม
ด้วยครับจังหวะนั้น
เออ แสดงว่าการที่ผมยาวก็มีวิธีดูแลได้อะไรอย่างนี้
มีวิธีดูแลได้จริงจังกับเรื่องผมผมมากเลยนะ
ไม่เป็นผู้ชายไงเพราะว่าสระผมกว่าจะแห้งกว่าจะเปียก
เขาเป็นห่วงเลย
ถ้าถ้าตาม
ปกติผู้ชายเขาไม่แบบวอรี่ไง
ตามตรงเลยถ้าเอาตรงๆเลยคือมันเสียเวลาชีวิตในการเป่าในการไดแล้วแล้วเมื่อก่อนเราออกกำลังกายบ่อยมากออก
เออ
อ่า
กำลังกายเสร็จไม่สระไม่ได้ผู้ชายรังแค
อ่า
โชคดีเรามี product ที่ดีเรามีอะไรที่ดีอะแต่ตอนนี้ยังไม่มีพรีเซนเตอร์
อ๋อโอเค
แต่พูดไว้ก่อนเหรอ
ได้เพราะเราเลือกอ่าเราเรา
อ่าแสดงว่าแม้ผมยาวแต่คุณภาพผมก็
ดีดีตอนนั้นตอนนั้นอาจจะดูแลได้ไม่ดีมากแต่ตอนนี้ดูแลดีเพราะมี product ที่ดีจริงๆแต่ว่ายังไม่มีอะไรเข้าเลยเลยยังเอ่ยไม่ได้
เอ่อ ย้ำอีกเหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวหาให้
อ๋อกลัวกลัว
ได้
โอเค
เวลาพูดเสร็จกลัว insert ขึ้นมาอย่าง
เข้าได้
เออโอ
นี้เหรอ
ได้จริงๆอย่างนี้เลยฮะ
เค
เออแสดงว่าบอกแฟนๆได้เลยว่าโอเคแล้วทรงนี้
ข้าถือ product รอแล้วอ่ะ
ก็จริงจริงๆตรงอาจจะต้องตัดสั้นอีกหน่อยจริงๆยังมีโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่อยๆครับก็ทรงผมเนี่ยผมว่าอาจจะช่วงชีวิตเนี่ยอาจจะขึ้นกับ character หรือเรื่องราวที่เราจะ
อ่า
present แบบในชายในเมื่อเขาผมยาวเราจะเป็นผมสั้นแล้วมาต่อมันยิ่งจะดูเป็นสิงโตกว่าเดิมนะ
อืม
ใช่ครับ
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เออ
คือถามเรื่องผมล้วนๆอ่ะโอเค
ไม่ก็อยากสงสัยมานานไงเพราะมีคนถามว่า
เมื่อไหร่จะตัด
บางคนก็ขัดใจไงว่าพี่มายไม่ตัดเพราะว่าเขาไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นทรงไง
ทรงผมอาจจะคุ้นจากแบบคินพอชอะไรผมสั้นๆ
ผมสั้นๆไงที่แบบเรียบแร่
slick อ่าโอเคก็ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งอีกลุคหนึ่งต้องขอบคุณที่เป็นห่วงใยเป็นใยผมทรงผมจริง
มีชื่อมีชื่อให้นางไหม
ๆนี่
ลูกนั้นอ่ะ
ชื่อทรงผมกับชื่อลุค
เออ ใช่ชื่อลูกอ่ะ
ชื่อต้องมาแล้ว
<laughs> เสียงในหัวบอกว่าอะไร
ยัง
เสียงในหัวบอกว่าอะไร
ไม่ยุ่งได้ไหมคะเสียงในหัวบอก
ไม่เอาไม่เอา ช็อกแล้ว ช็อกกูบอกไงอย่าถาม
เอาเหรอ เอาเหรอ
ไม่ยุ่งได้ไหมคะอะไรเงี้ย
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าโปรอีก ไม่พี่มายถามกันวันที่ต้องตัดจริงๆอ่ะอันนี้คือตัดเพราะงานหรือว่าต้องตัดเพราะว่าจำใจต้องตัด
ครับ จริงๆเป็นทั้งสองอย่างจำใจด้วยเพราะงานด้วยแต่ว่ามันเพื่อเพื่อให้ทีมทำงานได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ทีมเบื้องหลังเขารู้สึกว่าเออเวลาเราไป present งานอะไรเงี้ยมันเหมาะขึ้น
อ๋อ character ใหม่ๆ
ใช่ครับมันคือ key ตรงนั้นมากถามว่าอยากตัดไหมเอาตรงๆไม่อยากตัดแต่ว่าในเมื่องานที่เรารัก
อืม
มันมันควรจะตัดผมก็ต้องตัด
เลือกยากไหมปกติเรา
ยาก
ปกติเราเป็นคนที่แบบฟรีสไตล์มากคือแบบว่าเป็นตัวตัวเองสุด
เอา เอาจริงๆนะผมก่อนจะตัดเนี่ยผมอมทุกข์อยู่อาทิตย์หนึ่งตัดเสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ผมแบบยัง
อะไรอาวรณ์เหรอ
คาราคาซังเรื่องผมเพราะว่าทุกวันหลังตัดก็จะมีคนถามเช้ากลางวันเย็น
เออ เออแต่พอตัดมาทุกคนก็ยิ้มไปกับเรานะ
ใช่ครับก็ชื่นชมกันซะส่วนใหญ่
สนิท
ก็ดีใจ
ก็หล่อ
อันนี้นะเอาพูดเออไม่ต้องเสียงในหัวเอาตรงนี้เลยเพราะถ้าเสียงในหัวพี่ตกใจ
ได้
อ่ะ
ดีใจก็จริงๆดีดีใจครับก็ดีใจที่ชอบแนะนำเราว่าแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับ
เออ
เพราะว่าความความชอบของผมยาวเป็นความชอบของผมส่วนตัวแต่ว่า
หน้าที่การงาน
เวลาเราอ่าอะไรอย่างนี้
อืม
ทีมงานด้วยครับ
ยิ้มแล้วชอบใช่ไหมที่เหมือนกันใช่ไหมไม่พูดไปเสียงในหัวที่ยังไม่พูด
บอกเสมอ บอกเสมอ
ได้ยินบ่อย
เออ
บอกเสมอ
เสียงในหัว
เอาเสียงในหัวเลยไม่ใช่เสียงโดนไม่ใช่เสียงปากอ่ะเป็นไงบ้างกับรางวัลที่ได้
โอ้ดีใจมาก
มาแล้ว
เพิ่งถามเรื่องรางวัล
ก็นี่ไง
พี่สงสัยมานานเรื่องผมไงไม่เจอไง
อ๋อ ก็ดีใจครับเพราะว่าคือคือ ผมผมไม่ได้คาดคิดจริงๆว่าจะได้ได้รับรางวัลนี้แต่ผมแอบแอบแอบคิดอะเหมือนที่พูดบนเวทีแอบคิดแอบฝันแล้วก็แอบฝึกตัวเองตลอดเพราะว่าเรายังเข้ามาในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเต็มตัวได้ไม่ไม่กี่ปีอะฮะสี่ปีจึงซึ่งผมอยากเป็นนักแสดงที่ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่าการแสดงมันเป็นสิ่งที่สวยงามที่ที่จะทำให้สิ่งที่เราอยาก present นะครับส่งต่อให้คนที่รับสารก็คือคนดู
อืม
เขาเขาได้อะไรดีๆรวมถึงเขามีความสุขระหว่างดูด้วย
อืม
จริงๆเหมือน agenda การการมาเป็นนักแสดงของเราก็แบบ ก็เพื่อที่จะแบบทำให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ย วงการนี้เราตั้งใจเข้ามานะ
อ่าใช่ครับคือย้อนกลับไปผมเคยเห็นที่แบบพี่ป๋อณัฐวุฒิอะไรก็เข้าวงการแบบจริงจังก็สักยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็อายุใกล้ๆผมตอนนั้น
เออ เออ เออ
ผมก็เลยเอ้ยยังมีโอกาสอยู่นะก็เลยเนี่ยครับเพราะจริงๆการแสดงเราเคยทำมาก่อนจะทำจริงจังมาแล้วเราเราเห็นว่ามันคือสิ่งที่สวยงามเวลามันไปถึงจุดที่มันสนุกมันสนุกถึงจุดที่คนรับสารเขามีความสุขเราก็มีความสุข
เออเออ ครับ
พี่ตั้งแต่เราเล่น
มันเป็นอย่างนั้น
KinnPorsche มาจนวันเนี้ย passion การเป็นนักแสดงมันมีแบบ
ครับ
มากขึ้น
เหนื่อยกับมันไหมหรือว่ามันแบบเพราะว่าบางอย่างเพราะว่าช่วงหนึ่งพี่มายก็หายจากหน้าจอไปเลยอย่างเงี้ย
เหนื่อย อ๋อเพราะว่าตอนนั้นไม่ทำคอนเสิร์ตช่วงทำคอนเสิร์ตช่วงซ่อมเข่าอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วก็จริงๆแล้วเหนื่อยไหม
อืม
ทำการแสดง เหนื่อยมากแต่ผมมีความสุขอ่ะผมจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยขณะขณะทำขณะทำงานแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยจาก เรื่องเอื้องอื่นไป
อืม หรือมันหมดกับ passion นะเพราะว่าเราถึงจุด
ในการเตรียมตัว ไม่ไม่ไม่
peak ในทุกๆผลงาน
โอ้พีคเลยเหรอขอบคุณครับ
ขอบคุณไปจากเลย เริ่มต้นแล้วเนี่ย
พีคเลยเหรอ
นี่นะ
อ่าคือคือผมมองว่า passion มันมีมาตลอดนะครับเพราะว่าผมเพิ่งอยู่ในวงการบันเทิงจริงๆจังๆที่เป็นนักนักแสดงได้ไม่สี่สี่ปีอะครับ
อืมอืม
มันยังสั้นอยู่แล้วก็บทบาทในการนำเสนอมันมีอะไรอีกมากมายผมมีบทอีกเยอะเลยที่อยากเล่น อยากมีเป็นชัตเตอร์มีคนขี่คอก็ยังไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยอ่านึกออกไหมชอบหนังผีอยากเล่นหนังผีแบบหนังผีจริงๆอ่าหรือว่าอะไรที่เคยมันมีหนังเรื่องนึงชื่อ
อืม อ่า
Face Off สมัยก่อนหนังฝรั่งไอ้ที่หนึ่งเก้าเก้าสองที่เอาหน้ามาสลับกันตัวร้ายตัวดี
อ่าอ่า อ่าอันนี้ก็อ่าเข้าใจ
ผมชอบมากผมอยากเล่นบทอย่างนั้น กับนักแสดงที่ที่ชอบเหมือนกันอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเจ๋งดีเป็นต้น
อ่า
ก็นั่นแหละครับ
จริงๆเรามีการนำเสนอค่ายเรามาเพราะด้วยความที่ค่ายเราชอบอะไรใหม่ๆเราชอบอะไรฉีก
ก็เนี่ยเริ่มนำเสนอตั้งแต่วันนี้เลยเรื่อง Face Off ที่สลับหน้าแต่เรื่องชัตเตอร์ขี่คอเขาทำบุปผาไปแล้ว
ๆอ๋อ
อ่ายังไงก็บุปผาราตรีก็ฝากด้วยครับ
ทำไมถึงชอบหนังผี
ผมว่าหนังผีมันท้าทายในเรื่องของของอารมณ์ความรู้สึกการทำความเข้าใจ
อ๋อ
เรารู้เลยว่าใครชอบใคร
อ่ะ
<laughs> หยอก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 
มาริโอมาริโอกับมิว
วิ่ง
อันนี้มันต้นตำเออตำนาน
อ๋อ
มาริโอพีช
ร้านแห่งสยาม
รักแห่งสยาม
เอางั้นผมไปด้วยได้ไหม
อ้าว
ไม่เพราะว่ารักแห่งสยามคือเรื่องเรื่องแรกที่เราดูแล้วเราโอ้โหเราประทับใจ
เออเออ
อ่ะเออได้ได้
โอเค
เจ๋งมากยังไงอาจจะขอตัวไปดูพี่โอ
แรง
ไม่กันไม่กันพี่ถามสุดท้ายเลยพี่มายเรื่องเอา
เอาเดือนข่าวหายไปไหน
หายไปแล้วกลับมาหายไปแล้วกลับมาที่ติดต่อในโปรไฟล์อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อมันอาจจะลวนครับพี่เพราะว่าคืออย่างนี้มันมีคนเขียนในแคปชั่นใน X หรือ Twitter บอกว่าเฮ้ยจะออกจากค่ายหรือยัง
อืมอืม
เออ
ผมน่าจะยังพี่
เออ
น่าจะยังเพราะเราเราอยากทำงานดีๆให้คนดูอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ Be On Cloud เราเริ่มต้นมาด้วยกันผมถ้าถ้าถ้าออกจาก Be On Cloud จริงๆวันใดวันหนึ่งมันมันคงเป็นการออกเพื่อเหตุผลที่ดีอ่ะแต่ว่ามันคงไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อืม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  อืมพี่มายรู้สึกไงกังวลไหมกับเวลาเขาเถียงกันใน X ว่า ออกไปเหอะไปอยู่แล้วไม่ต้องเงินเออถ้าค่ายไม่สับ
ไม่กังวล มันเขาเรียกว่า มันก็เป็นความเห็นที่ผมก็เห็นว่าเฮ้ยอ๋อมีความเห็นอย่างนี้เหรอ
อ่า อ่าอ่า
บางคนก็บอกว่าเฮ้ย พี่มายออกไปไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแต่จะเป็น คนที่อาวุโสที่สุดในบ้านนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อู้
อ๋อ
แค่ทุกวันนี้กูก็อาวุโสอาวุโสเกือบสุดแล้ว
ใช่
ไปไหนมันมีที่ไหนที่เราไปแล้วเราเด็กสุดบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ก็แอบคิดเหมือนกันก็จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ โอเค
ขอบคุณที่เป็นห่วงในทุกเรื่องเลยครับ
โอเคครับ โอเคถ่ายรูปมาถ่ายรูปค่ะ พี่มายจะ